สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนายตั้งใจคือเก่าครับพี่น้องครับ กับเสาร์วันที่ 1 เมษาเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิถึงสงกรานต์นะครับผม สงกรานต์นี่กะนายตั้งใจกะอำนวยอวยพรเนาะ พี่น้องอยู่ทางใกล้ทางไกลกำลังเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา กลับสู่บ้านสู่ซองเฮา ให้เดินทางปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง คือเก่าครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาลงไปเลาะยามเบิ่งกุ้งครับ เฮาใส่กุ้งถิ่มไว้อีกคือเก่าครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง 6 โมงครึ่ง แต่ว่าแดดนี่ โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนแฮงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาไปลุยแล้วก็ไปติดตามกันครับผม หลังแรกพี่น้อง ปลาบู่เข้าครับ กับปลาปลากระเป้า แต่ว่ากุ้งเฮาติ ถืกปลาบู่กินจนเกือบเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สองครับ เบิ่งหลังที่สองว่าสิหมานบ่ครับผม เฮามาลุ้นหลังที่สองครับ โอ้ย มาคนเดียวถ่ายคนเดียวกันยากแน่พี่น้องครับ น้ำก็ย่านตกครับ ย่านกล้องตกน้ำพี่น้อง ของแล้วครับ ของแล้วครับ เพราะว่าผมถ่วงหินไว้ อึ๊บ หลังสองครับ โอ้ โอ้ หลังสองกุ้งหลายอยู่ครับ มีตัวใหญ่ๆ ครับ มีปลาบู่อีกแล้วครับพี่น้อง ปลาบู่อีกแล้ว เดี๋ยวเราเอาหินออกก่อนครับ หินถ่วงออกก่อน โอ้โห หลังนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเฮาครับ นั่นก็คือ นี่ครับ พี่เป้าสายัณห์สัญญา พี่เป้าครับ ปล่อย โอ้ กุ้งมีตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ สิออก โอ้ ลงน้ำนะ ลงน้ำไปนะครับ เมื่อกี้นี่ตัวนึง ไป เฮาไปเบิ่งหลังต่อไปเรื่อยๆ เลยครับผม นี่แหละครับพี่น้อง หม่องใส่นายตั้งใจก็ใส่ไปจังซี้ครับ เลาะไปนำขอบ ขอบเขื่อน ใส่ตามซอกหิน โขดหินครับ ตามซอกหินโขดหิน เขาก็จะวางลอบดักไว้ หม่องใดที่น้ำมันบ่แห้งครับ เขาก็วาง วาง วางไปแล้วก็เอาหินถ่วงครับ นี่หลังที่สาม เดี๋ยวเราลงเบิ่งหลังที่สามครับ โอ้ หลังนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง มีปลาขาวนำครับรอบนี้ <coughs> หลังนี่มีแต่ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเอาหินออกก่อนครับ อู้ หลังนี่ถือว่าได้หลายครับ ได้หลาย หลังนี่ได้หลายครับ มีปลาขาวนำตัวหนึ่ง ปลาจาดหางเหลืองพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สี่ครับ ไปครับ เบิ่งหลังที่สี่กัน แต่ว่าไปก็ต้องคอยไปครับ เพราะว่าหินยังบ่ทันได้แน่นพี่น้อง ย่างก็ต้องระวังแน่ เดี๋ยวมันสิพาเฮาล้มครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า ผมมักแฮงพี่น้อง บรรยากาศดีคักครับ อากาศ แต่ว่าฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้า โอ้ ปลาน้อยกำลังขึ้นครับ <coughs> ไสน้อ หลังที่สี่เฮาใส่อยู่ไสน้อ หลังที่สี่เราใส่อยู่ตรงไหน ผมก็บ่ได้ผูกทุ่นป้อมลอยไว้พี่น้อง โอ้ ปลาขึ้นนะครับ หลังที่สี่ เดี๋ยว เอ้า บ่แม่น อย่าว่าเด้ หลังที่สี่ ผมว่าผมลงใส่อยู่นี่นะ เนี่ย ผมว่าผมจำได้ว่าผมลงใส่อยู่นี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเลาะหาก่อนครับ จั่งมาเบิ่งสรุปตอนสุดท้ายเนาะ ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮายามมาแล้วครับ แต่ว่าลอบเฮาบ่เห็นอยู่ตัวหนึ่ง สงสัยน้ำสิเอาไปอีกครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลงานครับ ว่าสิได้หลายส่ำใดครับ สงสัยน้ำสิพัดไปครับ ลอบอีกหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนแลง ผมสิไปเลาะหาเบิ่งอีกครับ ตัวนี้เขาฮอดนี่ครับ ปลาบู่หินครับ ถ้าปลาบู่หินเข้ากับกุ้งที่เข้าก่อนหน้าก็เสร็จปลาบู่คือกันครับ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนหลาย เบิ่งเหงื่อ นี่ก็ปลาบู่หินคือกันครับ หลังนี่ถืกหลายครับพี่น้องนี่ โอ้ย อากาศคือฮ้อนนะครับ ตายแล้ว เสียดายครับพี่น้อง หาอีกหลังหนึ่งครับ บ่เห็นครับ สงสัยน้ำสิพัดไปแล้วล่ะ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน เดี๋ยวผมเอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ครับ โอ้ย อากาศ ได้ประมาณ นี่ครับ ถ้วยหนึ่ง กะแล้ว แล้วแลงอยู่ครับพี่น้อง แล้วแลงแล้วเช้าอยู่ กลุ่มเช้ากลุ่มแลง โอเคครับพี่น้อง มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ